สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสู่คนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืนค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิง คอกไก่ไข่นะคะ พอดี ที่แรกนั้นสาวน้ำยืนซื้อไก่ไข่มาเลี้ยง อยู่ในเมืองอุบลอยู่บ้านในเมืองอุบลนะคะ ปรากฏว่า เขาเริ่มไข่ได้ หน่วยสองหน่วยนะคะพี่น้องคะ แต่ละโตน่ะนะคะ เริ่มไข่ปรากฏว่าเขาตายพี่น้อง ไข่แล้วก็ตาย มื้อนึงนั่นได้ไปถ่ายคลิป ของคุณพี่มาโนดอินทรสถาพรนะคะ พอดีอ้ายเพิ่นก็เลี้ยงไก่ไข่คือกัน เลยถามอ้ายเพิ่นว่า อ้ายเฮ็ดจั่งใด เลี้ยงไก่ไข่ เขาไข่เขาคือบ่ตายเขาคือ ไข่หน่วยใหญ่หน่วยงามแท้อิหยังจั่งซี้น่ะนะคะ ขอบคุณอ้ายมาโนดนำนะคะเพิ่นบอกว่าต้อง เลี้ยงเขาบ่ให้คอกเขาจื้นพี่น้อง คือสาวน้ำยืนเลี้ยงอยู่ในเมืองน่ะก็จะมีอิฐบล็อกเนาะ คือเอาคอกที่เลี้ยงไก่ตีว่าซั่นเถาะมาเลี้ยงไก่ไข่บ่ได้พี่น้องคอกต้องโปร่งเพิ่นว่าเนาะคอกต้องโปร่งแล้วก็วิธีการจัดการให้น้ำนี่พี่มาโนดเพิ่นแนะนำว่า ให้เอาน้ำไว้ข้างนอกพี่น้องนี่ให้เอาน้ำไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ คือ เติมน้ำเขาข้างนอก แล้วก็ให้เขากินอยู่ข้างในนะคะพี่น้องคือคอกต้องโปร่ง บ่ให้จื้นประมาณนั้นแต่นี่รู้สึกว่า อยู่ในเมืองเนาะ <laughs> หลังจากนั้นพี่น้องคะสาวน้ำยืนก็เลยว่าโอ้แสดงว่าที่เลี้ยงอยู่ในเมืองนั้นเขาจะเป็นอิฐบล็อกขึ้นมา 3-4 ก้อนพุ่นนะคะคอกเขามันจะบ่โปร่งแล้วอีกอย่างคอกเขากับน้ำวิธีการให้น้ำให้อาหารให้ไว้ในคอกเดียวกันเขาก็ค่อนข้างจืดนะคะ ก็คิดว่าเขาติดเชื้อตายพี่น้องก็เลย เอาไก่ไข่ที่เลี้ยงอยู่ ออกมาให้แม่อยู่น้ำยืนเลี้ยงนะคะ โดยการให้เพิ่นแยกน้ำกับให้อาหารนี่แยกออกไว้นี่เนาะผู้เฒ่าเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆเพิ่นก็เอา กุถัง กระแป้งหน่อยจังซี่ล่ะค่ะ มาใส่น้ำไว้ข้างนอกนะคะ แล้วเพิ่นก็ให้ อาหารทางในเอ๊ะรู้สึกว่าสิเอาห้ำ เปียกมาให้ไก่กินนำบ่นี่พี่น้องหรือจั่งใด แต่ก็สิไปเบิ่งนะคะรู้สึกว่าเพิ่นว่าเพิ่นสับต้นกล้วยให้กินนำนี่ๆมาเบิ่งเพิ่นเอาเพิ่นสับต้นกล้วยมีต้นกล้วยมีหญ้า มีอาหาร เราให้ห้ำนำบ่นะพี่น้องค่ะนี่ๆต้นกล้วยนะคะ เพิ่น เพิ่นเอามาสับให้ไก่กินเพิ่นว่านะคะ เขาก็ไข่ดีอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไข่นะคะ มีทั้งเบิด 12 โตพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ก็ตัวผู้ตัวหนึ่ง คือตัวผู้นี่ ที่แรกสาวน้ำยืนว่าสิเลี้ยงแล้วก็สิเพาะเป็นโตออกมา ว่าสิเอาแจกนั่นนะพี่น้องค่ะ ปรากฏว่าบ่เป็นไปตามที่ตั้งใจ <laughs> เดี๋ยวเอามาให้แม่เลี้ยงกินไข่อยู่น้ำยืนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งค่ำๆมื้อนี้มาเอาข่าพี่น้อง ข่าตาแดงนะคะ ไปส่งโรงงานทางอำนาจเจริญ ก็เลยมาแวะบ้านแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเบิ่งไก่ก่อนนะคะ ขอเบิ่งไข่ อ๋อ เขาจะมีไก่ตัวหนึ่งเป็นไก่ลูกผสม เพิ่นว่าเป็นไก่เป็นมีตะเภาทองหรือจั่งใดนี่ล่ะพี่น้อง เขาก็จะไข่หน่วยขาวๆนะคะ จะมีตัวหนึ่ง นอกนั้นจะเป็นไก่ไข่ที่เขาเลี้ยงกันทั่วๆไป จะมีอยู่หน่วยหนึ่งเป็นสีขาว เนื่องจากว่าเป็นไข่หยังก็เพิ่นเอิ้นพันธุ์ตะเภาทองบ่ ผสมน่ะนะคะ พี่น้องคะ ไข่ดีอยู่ตัวละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เขามีทั้งหมด 11 โต 12 กับตัวผู้ มื้อนี้น่าจะได้เก้าหน่วย นี่คือน่าจะเป็นพ่อบ่ทันได้เก็บนะคะ ก็พอดีเฮาจะได้เก็บเอาไข่ไปกินเลยนะคะ <laughs> พามาเบิ่งค่ะ เลี้ยงไก่ไข่พอได้กินพี่น้องคะ เลี้ยงไก่ไข่อยู่บ้านอยู่น้ำยืน ผู้เฒ่าเลี้ยง เพิ่นก็ใส่เฟืองในนี่นำ คอกเขา ให้อาหาร ให้หญ้าสับ ให้ต้นกล้วยสับ ให้หลายๆอย่าง <laughs> เลี้ยงไก่ไข่ไว้กินเนาะ ในครัวเรือน ตั้งใจเลี้ยงอยู่ในเมืองพุ้นล่ะ อยากลองเลี้ยงเบิ่ง เลี้ยงบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เขาตาย พอไข่ได้หน่วยสองหน่วยตาย ก็เลยไปซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มมาอีก 10 โต หลังจากตะกี้เลี้ยงห้าหกโตนี่ล่ะ ตายไปจนสิเบิด เหลือโตสองโต <laughs> ได้ไปซื้อมาเลี้ยงใหม่เด้ค่ะ นี่จั่งได้ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้อง หน่วยไข่ก็งามอยู่ แต่ว่ายังหน่วยน้อยอยู่ เขาเพิ่งไข่มั้ง เขาเพิ่งไข่พี่น้อง หน่วยไข่ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ บ่ทันใหญ่ปานใดค่ะ เขาไข่ใหม่ค่ะ อ่ะ พามาเบิ่งไก่ไข่ที่เลี้ยงไว้อยู่บ้าน แยกน้ำกับแยกอาหารออกจากกัน บ่ให้คอกจื้นนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าถ้าคอกจื้นนี่เขาก็จะ เพิ่นว่าติดเชื้อตายได้ง่าย คอกต้องบ่แฉะนั่นนะค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ปล่อยออกมาแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> บ่ได้ตั้งใจปล่อย เบิ่งหันนี่เข้าไปในคอกเขา ปรากฏว่า เขาย่างนำก้นออกมา <laughs> เลาะไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปสนั่นแล้วนะคะ เป็นไก่ไข่อารมณ์ดีแล้วค่ะบัดตานี้ ก็ปล่อยออกมาเลาะแบบนี้ <laughs> ไก่ไข่อารมณ์ดี ปล่อยเลี้ยงไว้แบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไข่ดีอยู่เนาะ เห็นอยู่หั่นเก้าหน่วย ไข่ดีอยู่ค่ะ บ่มีหยังพี่น้องค่ะ คลิปนี้ถ่ายเล่นๆ อยู่บ้าน พอดีแวะมาบ้านก็เบิ่งไก่ไข่ไปนำ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ